ใน แต่ละรอบที่ผ่านมา
กำลังมั่นใจและกำลังเล่นดี ฉลองกันยกใหญ่ครับ ซีนสำคัญครับอีกหนึ่งช็อตครับ พื้นที่ตรงนี้ของนักข่าว
ลิเวอร์พูลฉลองแชมป์แรก
ปีนี้
ของฤดูกาล 2004 ครับ แชมป์คาราบาวคัพ
ในช่วงของโควิด
ซึ่งเป็นสปอนเซอร์จากประเทศไทย
ใจแฟนลิเวอร์พูล
โดยแอดคาราบาว
ยังเหลือให้ลุ้นอีกนะครับเส้นทางของพวกเขา ถึงพรีเมียร์ลีกก็ทำเป็นว่า พลาดไม่ได้นะครับในช่วงท้ายซีซั่น
ชุดนี้ก็มีนักเตะวัยรุ่นหลายคนนะครับที่ลงเตะ
ที่ คะแนนเดียวนะครับ
ซึ่งผู้จัดการเจอร์เก้นคล็อปให้ความไว้วางใจ
เหลืออย่างเดียวนะครับถ้า มี ผู้เล่นนะครับให้ใช้สอยได้เยอะกว่านี้เนี่ยก็อาจจะมองถึงการลุ้นได้แบบยาวๆได้เหมือนกันใช่
ซึ่ง เป็นนักเตะที่พัฒนาขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อป ที่ประกาศลาออกในการคุมทีมลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนักเตะทั้งหลายก็อาจจะต้อง สู้เพื่อบอสเพื่อให้ได้แชมป์มากที่สุดตอนนี้มีลุ้นอยู่ 4 ถ้วย แต่ตอนนี้ได้ไปแล้ว1ถ้วยเหลืออีก3ถ้วยพรีเมียร์ลีกก็นำอยู่นะครับ บรรยากาศแห่งความสุขของเครื่องจักรสีแดงหรือเรารู้จักกันว่าหงส์แดงลิเวอร์พูล You will never walk alone.
ก็ต้อง